สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของการทำนายดวงนะคะ เรามาดูกันในคลิปนี้นะคะ หัวข้อก็คือใครกัน คนที่คุณจะได้พบเจอในเร็วๆนี้นะคะ มีไพ่สองใบให้เลือกนะคะ เรามาเลือกไพ่ที่คุณชอบ แล้วมาดูคำทำนายข้างในได้เลยค่ะ ว่าใครกันที่คุณจะได้พบเจอเร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อใครกันที่คุณจะได้พบเจอเร็วๆนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ก็จะขอสับไพ่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเลือกไพ่ให้กับคุณคุณหกใบ แล้วเรามาดูกันว่าใครกันนะที่ จะเข้ามา เจอคุณหรือคุณจะได้พบเจอในเร็วๆนี้นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ ไพ่ยิปซีนี่ก็ ความศักดิ์สิทธิ์ก็ มีเท่าๆกันกับไพ่ป๊อกนะคะ พูดถึง ความศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้คือความแม่นยำนะคะ หกใบ ความแม่นยำก็ไม่ไม่แตกต่างกันนะคะ แต่พูดถึงว่าไพ่ป๊อกเนี่ยจะไม่มีรูปภาพอธิบายมากเท่ากับไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีนี่จะเห็นภาพนะคะ มีภาพมันจะดูสวยงามนะคะ ความสวยงามของไพ่จะดูมีมี มีคลาสมากกว่าไพ่ป๊อกนะคะ ไพ่ป๊อกเนี่ยจะ ไม่มีภาพบรรยายชัดเจน ไม่เห็นภาพชัดเจนเหมือนยิปซีนะคะ ใครกันหนอที่คุณ เลือก ไพ่ใบที่หนึ่งนี้จะได้เจอในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้ไพ่มาหกใบแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ คนที่คุณจะได้พบเจอในเร็วนี้นะคะ เขาคนนั้นคือใคร คนในที่ทำงานคุณหรือเปล่า คนในที่ทำงานคุณนะคะ คนที่คุณร่วมงานด้วย คนที่คนที่คุณเคยติดต่องานด้วยนะคะ คน เอ่อ คือคนคนนี้เนี่ยเขาได้ จากคุณไประยะหนึ่ง แต่คุณจะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยเขามีความรักมาให้นะคะ มีความรักมาให้ คือเขาคงจะ คนคนนี้เนี่ยเขาคงจะจาก ไม่เคยเห็นหน้าค่าตา กันมานาน พอจากไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เพิ่งนึกขึ้นได้ ลืมอะไรไปหรือเปล่า เธอนี่ คุณนี่เป็นคนที่ หลงรักอยู่ เป็นคนที่แอบชอบอยู่นะ ต้องกลับไปหา ต้องกลับมาหา กลับมาคืนดี หรือกลับมาแบบ อืม กลับมา คือเรียกว่า คบกัน คบหากัน ดูใจกันให้มากกว่านี้นะคะ อืม คนคนนี้ นี่เขากำลังคิดนะ คุณคิดอยู่นะ กำลังรู้สึกเหมือน คิดคุณคิดอยู่เนี่ย คนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่นะคะ คุณ เอ่อ คุณเคยติดต่อ คุณเคยรู้จัก คุณเคยประสานงานด้วย เป็นคนหนุ่มคนสาว อายุไม่เยอะ อ่า อายุไม่เยอะ เป็นคนหนุ่มคนสาวนะคะ คนคนนี้นะคะ กำลังมีความคิดที่ชั่ง ชั่งใจ คือไตร่ตรองดูว่า ระหว่างที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย แน่ใจหรือยังว่าจะกลับมาหาคุณดีนะคะ จะกลับมาหาคุณดีไหม แน่ใจไหม อะไรเงี้ยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ ก็ส่วนลึกๆเนี่ย ก็คิดว่าดีกว่า ก็คือ คือมาแหละแน่นอนน่ะ เขาต้องมาหาคุณแน่นอน เพราะหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อใครกันที่จะติดต่อคุณมาในเร็ว เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ ก็คือคนคนนี้แหละค่ะ คนที่ไพ่บอกออกมานะคะ ก็คือเพื่อนเก่า คนเก่า คนที่เคยรู้จัก คนที่ในที่ทำงานนะคะ เก่าๆ ที่จากกันไปแล้วนะคะ อาจจะได้ติดต่อมาทางรูปแบบของการสื่อสาร อ่า อะไรก็ช่างอินเทอร์เน็ตนะคะ อะไรก็ช่างที่มันเป็นการสื่อสารได้นะคะ นั่นแหละ เขาพยายามหาทางติดต่อคุณอยู่นะคะ คือคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะคะ นั่นเอง สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองกองที่สองนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครกันที่กำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสับไพ่นะคะ เลือกไพ่ให้กับคุณคุณหกใบนะคะ เรามาดูกันว่าใครกันที่กำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ เขาคนนั้นเป็นใคร ใครนะ คือไพ่ยิปซีเนี่ยนะคะ จะมีภาพชัดเจนตามที่อาจารย์บอกนะคะ ก็คือความแตกต่างระหว่างไพ่ป๊อกกับไพ่ยิปซีเนี่ย ความแม่นยำก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน ขึ้นอยู่กับผู้ทำนายนะคะ กับผู้ทำนายว่า เอ่อ เขาจะทำนายคือคุณเข้าใจได้มากหรือน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็พูดถึงความทำนายของไอ้คำทำนายของไพ่ป๊อกกับไพ่ยิปซีเนี่ย แม่นยำเท่าๆกัน แต่ยิปซีจะมีภาพเห็นชัดเจนมากกว่าไพ่ป๊อกนะคะ มันจะมีภาพสวยงาม คืออธิบายด้วยภาพแล้วเห็นชัดเจน ไพ่ป๊อกจะไม่มีภาพสวยงามนะคะ เรามาดูกันนะคะ หกใบ ใครกันที่กำลังคิดจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้ก็คือคนรักของคุณ คนรักของคุณนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขานั่นแหละ คนคนนั้นแหละค่ะ คนรักของคุณนั่นแหละค่ะ ที่กำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขากำลังคิดว่าตัวเขาเองเนี่ย เอ่อ สนุกสนานร่าเริงเกินเหตุไปหรือเปล่า เหินห่างจากคุณไปหรือเปล่า เขารู้สึก เสียใจนะคะ ถ้าเขาห่างคุณไปเนี่ย เขาเสียใจ เขาคิดเสียใจนะ เออ แล้วเขาก็ เขาก็ เนี่ย เขากำลังจะนะคะ กำลังจะหาทาง เอ่อ หาทางที่ว่า เหมือนยังไง หาทางที่จะเข้ามา กลับเข้ามาหาคุณใหม่ คือคนรักเก่า คนรักของคุณนะคะ กำลังคิดจะกลับมาหาคุณนะ จากที่เขาเคยเป็นคนเดิมๆเนี่ย ที่เคยสนุกสนานร่าเริงหลั่นล้าเกินเหตุนะคะ หรือเป็นคนที่ปะทะคารมกับคุณบ่อยๆ ในอดีต อาจจะเคยมีปากมีเสียงกันนะคะ ตอนนี้เขาก็รู้สึกละ รู้สึกผิดนะคะ เขารู้สึกผิดมาก แล้วเขาก็คิดจะกลับมาหาคุณนะคะ คิดจะติดต่อคุณมา คือหัวข้อตามหัวข้อนั่นแหละค่ะ คนที่คิดจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ก็คือคนรักเก่าของคุณนะคะ สำหรับไพ่ใบที่สองสำหรับคนที่สนใจการดูดวงประเภทนี้นะคะ แนวๆนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ